ร้านอาหารดังเขมรติดป้ายหน้าร้านค่ะ ห้ามคนไทยและหนูเข้า สุดท้ายทัวร์ลงเละเทะค่ะ เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเดือดเลยค่ะในโซเชียลมีเดียขณะนี้นะคะ รถทัวร์นะวิ่งส่งรับส่งชาวเน็ตกันไม่พักเลย น้ำมันรถฟรีรถพร้อมลงจอดกันที่หน้าร้าน AleenaBuffet ณเสียมเรียบได้เลยจ้า โดยเรื่องนี้นะคุณผู้ชมเริ่มต้นค่ะจากประเด็นที่ร้านอาหารหนึ่งในเขมรนะคะ อยากเกาะกระแสรักชาติสักหน่อยค่ะ โดยร้าน AleenaBuffet นะคะอยู่ที่เสียมเรียบติดป้ายนะคะว่าห้ามคนไทยและหนูเข้า ก็คือจะสื่อเชิงประมาณว่ารังเกียจคนไทยว่าสกปรกเหมือนหนู ซึ่ง location ร้าน AleenaBuffet นี้นะคะอยู่ใกล้ๆศาลองค์เจกองค์จอม ใครเคยไปเนี่ยก็มารีวิวกันได้ค่ะโดยหลังจากเรื่องนี้นะคะเริ่มเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะเพจร้านก็โดนทัวร์เข้าไปเยี่ยมเยียนอย่างล้นหลามนะคะทำให้ร้านเนี่ยลบโพสต์เรื่องป้ายออกไปนะคะแต่ก็ยังโพสต์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องสงครามอยู่โดยโพสต์ในใส่ร้ายชาวเน็ตไทยเนี่ยบอกว่าหลายคนโจมตีร้านอาหารของเราทางออนไลน์อย่างมุ่งร้ายแต่เราไม่กลัวถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามบังคับให้ร้านอาหารของเราต้องปิดตัวลงแต่เราจะยืนหยัดเคียงข้างชาวกัมพูชาแล้วต่อสู้กับชาวไทยผู้ชั่วร้ายเราจะสนับสนุนฮุนเซนและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเสมอเราจะประสบความสำเร็จภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีผู้ชาญฉลาดคนนี้ชาวกัมพูชาไม่กลัวการเสียสละหรือว่าความยากลำบากและเราจะชนะอย่างแน่นอนฮุนมาเน็ตและฮุนเซนคือวีรบุรุษของเราวีรบุรุษปราบความชั่วร้ายได้อย่างแน่นอนนี่นะคะตอนนี้คนไทยค่ะอัปเกรดจากหนูสกปรกมาเป็น evil เป็นสิ่งชั่วร้ายไปแล้วนะคะนอกจากเรื่องด่าคนไทยแล้วค่ะร้าน AleenaBuffet นี้นะคะยังโป๊ะต่อค่ะด้วยการโดนแฉนะคะว่าก๊อปโลโก้ร้านอาหารญี่ปุ่นมาโดยร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะมีชื่อร้านว่า AkiraFuji แต่ว่าคนไทยเนี่ยก็เลิกตื่นเต้นไปแล้วนะคะเพราะว่า not surprised at all นะคะเขมรเจ้าพ่อแห่งการก๊อปปี้อยู่แล้วในรายการอาหารเนี่ยมีอาหารคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่หลายอย่างคุณผู้ชมต้มยำกุ้งเอ่ยข้าวคลุกกะปิเอ่ยข้าวผัดเอ่ยนะคะภาพเนี่ยหาได้ตามเน็ตชัดๆเลยนะคะอาหารจริงหน้าตาแบบไหนไม่อาจทราบได้ค่ะใครเคยไปเนี่ยก็รีวิวมาได้นะคะส่วนคอมเมนต์คงจะยกมาให้ฟังกันไม่หมดจริงๆเพราะว่าเยอะเกินส่วนใครเนี่ยว่างๆนะคะไม่มีอะไรทำอยากเข้าไปหาอ่านเพลินๆได้นะคะที่เพจร้าน AleenaBuffet เลยจ้า แล้วถ้าถามนะคะว่าใครเจ็บใจเรื่องที่เอาคนไทยไปเปรียบเทียบกับหนูสกปรกไหมบอกเลยว่าไม่นะคะคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องนั้นแต่โฟกัสไปที่ว่าร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะติดป้ายเหยียดคนแบบนี้ใครจะอยากเข้าถ้าเป็นต่างชาติมาเห็นป้ายนี้นะคะเหยียดกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ก็คงจะรู้สึกไม่ดีนักแล้วก็คงจะแพ้ภัยตัวเองนะทำให้ร้านตัวเองดูไม่ดีไปเองนั่นเองค่ะ